ตัวที่สามเป็นแต้มนะเนี่ยเป็นแต้มนะเนี่ยเราเซียนปลาช่อนซะด้วยไม่เคยตกเลย มา กัดไปละ นี่คือเป็นคลิปปลาช่อนคลิปแรกเลยนะอ่านมาละ โอ้โดนละ โอ้ผมผมนำผมผมตัวที่ห้าแล้ว มา วันนี้มาตกปลา วันนี้มาตกปลาช่อนนะครับพอดีเพื่อนชวนมาเป็นบ่อของพี่เพื่อน เป็นบ่อปลานิลนะแต่ว่าเหมือนแบบให้มาลองตกปลาช่อนในบ่อปลานิลดูแกดู ผมก็ไม่เคยตกปลาช่อนนะ ปลาช่อนแบบตกอย่างเงี้ยไม่เคยเลย มีแต่ตก ปลากระพงแล้วได้ปลาช่อนเพราะว่า เขาเลี้ยงปลาช่อน ข้างๆบ่อกระพงแล้วมันคง หลุดเข้ามา แต่แกว่าแกจะเปิดเป็นบ่อตกปลานิลเหมือนกันเป็น ไม่รู้ว่าแกจะเปิดแบบไหนอ่ะเขาเดี๋ยวลองมาคุยกับเขา
จะทำเป็นตกเป็นกิโลเพราะว่าบ่อมันใหญ่
ช่างออก
ช่างออก
อ๋อช่างออก
คิดร้อยหนึ่งเอาปลาออกปลานิลได้สองโล อย่างปลาช่อนก็ร้อยเหมือนกันปลาช่อนออกได้โลหนึ่ง
อ๋อ อืม อ่า
เออถ้าตัวเล็กก็สองโลถ้าสองถ้าตัวเล็กๆลองลองงั้นดูดิ เพราะว่าถ้าตัวเล็กมันมันโลห้าสิบได้ไหมอยู่กับบ่อเนี่ยมาประมาณละสิบ
อ่าแล้วพี่คิดจะทำเมื่อไหร่ครับอันนี้ที่พี่คิดจะเปิดประมาณ
ก็ก็ประมาณให้ปลานี่ไซส์ได้เกือบโลก็ประมาณ เมษามีนาเมษา
ปีหน้า
ยังตกอยู่ นี่ขาดคนทำนะไม่ใช่ขาดคนขน
เอาของใส่ ใส่เป้นะครับเดี๋ยวลองลองดูนะเพราะว่าไม่เคยไม่เคยมาตก ใส่เป้ไว้ก่อนแต่บ่อไม่ไม่ได้กว้างมาก ยากที่สุดคือต้องหาปลาตัวแรกนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแต่เพื่อนผมไปละ
เราทำทุกอย่างเจ๊
ก็ลองใช้กบยาง ตัวเล็กๆนะ ลองดู ตอนตอนนี้มันแปดโมงแล้ว ไม่รู้ว่าแปดโมงมันจะไอ้นี่ไหมแต่โหแต่ปลานิลเยอะมากเลย
ปลาพี่ เข้ามา
กบยางน่าจะตีข้างๆนะติดตลิ่งแต่นี้ตลิ่งมันรกอ่ะ ตลิ่งมันรกก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองลอง ลองดูฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นน่ะได้ เดี๋ยวลองตรงนี้ก่อน ผมใช้คัน ไบสัน สิบยี่สิบ แล้วก็ลอกของ ไดว่า นี่ก็ซื้อในเน็ตนะฮะ ราคา พันกว่าบาท ไม่ได้ไม่ได้ใช้ของแพงอะไร ถือว่าคันนี้มันก็ ตกทะเลตกอะไรถ้ามันไม่ไหวก็ทิ้ง ลองดู พี่เข้าใจดีนะ <laughs> ก็เลยผมก็อุดหนุนกุ้งแกไปสองโลอะแกกลับไปฝากแม่บ้าน ที่บ้าน ทำกับข้าว อันนี้แกให้มาลองตกดูนะ แกก็ไม่คิดตังอะไร ตกปลาช่อน เราก็เซียนปลาช่อนซะด้วยไม่เคยตกเลย ลองดู อันนี้จะเป็นคลิปปลาช่อนคลิปแรกเลยนะที่ผมมาตกไม่รู้จะได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเหยื่ออย่างนี้นะครับเนี่ย ยี่ห้อไหนก็ ดูเอา ผมผมใช้ได้หมดอะ ลองตีดูออกไปหน่อย ลองดูอันนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไม่ดีก็อาจจะ เปลี่ยนเป็น อ่ะมาแล้ว โอ้โดนละอุ้ยหลุดโอ้ยหลุดครับ โห โอ้โห ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม มันต้องส่งสายเนาะผมผมไม่ได้ส่งอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวลองใหม่ ทีอุ๊ย ตกใจเลย กัดจริงกัดจริงเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหเมื่อกี้เห็นเป็นรอยน้ำเลย เอาใหม่เอาใหม่ ตกใจมันต้องส่งสายนะ ผมก็วัดเลย <laughs> เริ่มสนุกแล้วแหละตอนนี้ ต้องตีริมริมตลิ่งจริงๆด้วย ไม่ได้กัดริมด้วยนะกัด ขยับเข้าไปอีกด้วย วันนี้เอากล้องมาตัวเดียวนะครับเพราะว่า คนเดียวก็ ถ่ายยากหน่อยวันนี้เราตั้งใจว่ามาตกปลาช่อนแหละผมเลยเอา กล้องตัวเดียวพอไม่ได้เอา อีกตัวมาเพราะส่วนใหญ่ผมจะชอบถ่ายสองมุมนะ เดี๋ยวลองเดินแบบฝั่งนู้นเพราะว่ามีหมา ข้อดีของใช้เหยื่อแบบนี้คือ มันจะไม่ติดกิ่งไม้นะ เพราะว่าตัวเบ็ดมันมันอยู่ข้างบนเนี้ยแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ฝังนะ หรือต้องฝังไหมเอาลองหน่อยนึง แต่ด้วยด้วย ลักษณะมันก็ไม่ ไม่น่าโดน เดี๋ยวลองดู เออไกลอยู่นะ นั่นไง กัดไปละ อยู่ริมริมนะเมื่อกี้กัดมันในกล้องเห็นไหม เดี๋ยวย้ำอีกทีดิผมว่าจะลองย้ำดู <laughs> เดี๋ยวขอรบกวนเดินอ้อมหน่อยนะครับขอบคุณครับทำขาเหรอครับ โอ้ ได้ครับขอบคุณครับ
ดูหมาอยู่ไหนไม่รู้
<laughs> เหรอครับดูไหมครับ
ก็มันแนะนำกันอ่ะไอตัวดำๆอ่ะ
เหรอ
มีไหม
ไม่มีครับ
เออแดงก็ไปอยู่ข้างนอก
<laughs> โอ้ยรอดแต่ผม <laughs> เอา ฝั่งนู้นได้แต้มแล้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนผมหลอกผมมาเชื่อหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องไม่ยอมแพ้ ยุง นี่ เจาะทะลุเสื้อเลย เดินไปก่อน แต่ตกชิงหลิวของมันอะ ต้องหาตัวแรกให้ได้ก่อน วันนี้จะมีผลงานไหมเนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะมี พวกหญ้าพวกอะไรใต้น้ำนะมันก็จะ น่าจะใช้ได้ดีอยู่ เพราะตอนนี้มันแปดโมงครึ่งอะ แล้วยังเช้าอยู่ก็เลยลองเป็นกบยางแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวลอยๆ เป็นยังไงเนาะ โอ้โหคลิปตกปลาช่อนใน YouTube นี่วิ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อยู่ในหัวผมเต็มหมดเลยครับใครมั่งก็ไม่รู้ที่ดูดูมา วันนี้เท่ากับว่า ดูอาจารย์ YouTube มาเยอะมากแล้วก็ มาลองดูจริงๆมาลองตกดู มันจะ work ไหม เอาลองมุมนี้อ่ะ ลอง ปลาช่อนก็น่าอยู่ที่รกๆแบบนั้นนะนะ ลองดู ผมใช้สปินตีนะครับเพราะว่าเบสนี่ผม เอาตรงๆเลยคือ ไม่ไม่ไม่ได้คล่องอ่ะไม่ได้แม่นเลยอ่ะเพราะว่า มันละกัดละ อุ้ย สายหลุดอ่ะ เมื่อกี้กัดไปแล้วด้วย ทีที่ทีที่ เพราะคันเบสผมตีไม่คล่องอ่ะคือกลัวกลัวถ้า ถ้าหมายเขามีต้นไม้มีอะไรเงี้ยเราก็เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะนะอันกัดละ ผมส่งสายละ นี่ไงโดนแล้วโดนแล้วครับ อยู่แน่นอนนี่ไง อยู่แน่นอน ไป เต็มปาก ตัวไม่ใหญ่มาก โอ้ เฮ้ย สำเร็จแล้ว โอ้ เต็มปากเลย ต้องส่งสายนะ โอ้โหเรื่องเหงื่อตกเลยมีตัวแรกแล้วครับ โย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  เดี๋ยวลองเป็นอันนี้นะครับ กระดี่เหล็ก เดี๋ยวลองดู ต้องกออย่างเดียวมั้งเนาะ ที่เคยดูใน YouTube ของน้าต่างๆน้าหลายคนที่เขาเนี่ยก็จะกอแบบเนี้ย ถ้ามีก็คงโดนแหละ แต่เดี๋ยวถ้า กลางน้ำไม่ดีเดี๋ยวจะลอง ข้างล่างสุดเลยค่อยๆค่อยๆกอออกมา ลองดูครับ นั่น มีปลาหมอด้วย เป็นแต้มไหมเนี่ยเป็นแต้มไหมเนี่ย ดูปลาหมอด้วย ผมมงปล่อยดีกว่า อืม ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะเอี้ยงมันคม ก็ลองเปลี่ยนเป็น ปลายางกับหัวจิกเลยแล้วกันครับเพราะว่า ลองดูเพราะว่ามันไม่มีอันนี้เนาะเพราะมันสายแล้วผมก็เลยลอง ก็โอเค ตัวที่สอง เป็นเทพปลาช่อนแล้วนะ เป็นหัวจิกปลายางครับอันนี้ ก็ ไซส์พอๆกัน ประมาณนี้ นะ โอเค ตัวที่สามตัวที่สามแล้ว ตัวที่สี่ครับ พอดีกล้องผม แบตชาร์จไม่เข้าอะก็เลยต้องใช้มือถือละ ตัวที่สี่ต้องป๊อกเลย ตัวที่สี่ของผมหลุดขาดหลุดเยอะ แต่มันไม่ขาดถ้าหลุดเยอะอันนี้ก็ ใช้เป็นหัวจิกเลยดีกว่า ตัวที่ห้าครับผม ไซส์ป๊อกทั้งนั้นเลยฮะ ตัวที่เท่าไหร่ครับ
ครับตัวที่สามครับ
โอ้ยผมผมนำผมผมตัวที่ห้าแล้วนะแต่หลุด <laughs> โอเคโอเค
ผมเอาแต่นั่งคุย โอเค
เฮ้ยนี่ก็โอเคไซส์มันประมาณนี้เท่านั้นแหละเนาะ
เออ
มามาเล็กมากก็ แดดเดียว
อืม
แจมแจม
โอเคครับ
โอ้นี่เราเป็นเราเป็นโปรปลาช่อนกันแล้วนะวันเนี้ย
เออมันก็ตกกระพงอีก
<laughs>